สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับระยะนี้ก็เป็นการเดินทางของนักกีฬาต่างประเทศครับที่เข้ามาร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิง ปี 2025 ครับประเทศไทยก็คึกคักทีเดียวครับต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง มีหลายคนก็จับตาดูว่า เศรษฐกิจของไทยมันจะดีขึ้นไหมมันจะอู้ฟู่ดังที่เขาคุยเอาไว้ไหมแต่พ่อใหญ่นนท์ก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับมีการกระจายไปหลายจังหวัดครับดังที่ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน และในขณะเดียวกันครับอยู่ในเวียดนามนี่ก็กำลังอึกทึกคึกโครมคือกันนั่นก็คือการแข่งขันอุ่นเครื่อง ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ในขณะนี้ครับ <laughs> มีอะไรสีแปลกๆพอสมควรครับสำหรับผู้เล่นเวียดนาม ไม่ใช่เฉพาะผู้เล่นเวียดนามนะครับเกรียนของเวียดนามป้าป้า สุดติ่งนี่ก็ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร หลังจากที่ดังที่ฮองครับผู้เล่น U21 ซึ่งโดนแบนที่อินโดนีเซียครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลก U21 ผ่านไป เวียดนามก็ถูกปรับแมตช์ไหนที่มีดังที่ฮองเล่นเนี่ยถูกปรับออกไปหมด นี่ก็คือขั้นต้นของการลงดาบของ FIVB ครับท่านผู้ชมแต่พอกลับมาดูที่เวียดนามครับทีนี้ ข่าวคราวที่เวียดนามเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ลงไปล่ะนะครับขึ้นมาในเพจนี้ครับท่านผู้ชม บอกว่าช่วงนี้สาวๆสองคนนี้ทำให้คนไทยนอนไม่หลับกันบ่อยเจอกันที่ซีเกมปีนี้นะคะไอเรานี่โง่หรือว่ามันปึกกันแน่วะก็มึงโดนประหารไปแล้วหนึ่งคนไงยังเหลืออีกหนึ่งคนกำลังจะคอขึ้นเขียงแล้วนี่ ยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่มันเหลือใจนะพี่น้องครับโอ้นี่เขาไม่ได้ดูอะไรไม่ได้ดูว่าตัวเองนี่กำลังเจออะไรกันอยู่ลองไปถามนายกสมาพันธ์ดูซิว่าเขานอนหลับไหมเกิดอะไรขึ้นกับวอลเลย์บอลเวียดนาม FIVB เขาไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับแมตช์ไหนที่ดังที่ฮองเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ถ้าเป็นไปดังที่เราคาดการเอาไว้นะ แมตช์นั้นจะถูกลิฟทั้งหมดครับจะถูกปรับเป็นแพ้แน่นอนที่สุดแรงกิ้งโลกของเวียดนามมันก็จะหลุดลงหลุดลงหลุดลงมาด้วย และอีกอย่างหนึ่งครับภายใต้กฎระเบียบอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือการปรับและก็การแบน การแบนนี่มันแบน2 ปี 2 ปีนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอะไรมันจะเกิดขึ้น ป้าป้าเกรียนเหงียนนี่มันก็ยังไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นแซะลูกเดียวประมาณนี้มาดูคอมเมนต์นี้ครับบอกว่าเข้มแข็งไว้นะสาวๆรักเธอมากเอาแข็งเข้าไปคอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ปล่อยผมยาวไว้นะเด็กๆคอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าเอ๊ะใครฟ้องเรื่องนี้วะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอให้สองสาวสีทองมีสุขภาพแข็งแรงและมั่นใจจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้มันไปไม่ได้แล้วนะหนึ่งนะอีกหนึ่งกำลังจ่อเข้าแล้วคันนี้ครับเตรียมห้องเชือดไว้เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าดอกไม้สวยงามสองดอก อ้าวสวยก็สวยร่วงไปแล้วดอกหนึ่งไง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขอให้ทั้งสองสุขภาพแข็งแรง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า สาวๆน่ารักและเก่งขนาดนี้ทำไมคู่แข่งจะไม่อิจฉาบ้างล่ะคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าขออวยพรให้สองสาว ดาวเด่นแห่งศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์เวียดนามมีสุขภาพแข็งแรง มีความมั่นใจมีความกล้าหาญและอดทน เพื่อเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ละทิ้งการเลือกปฏิบัติและแข่งขันอย่างเต็มที่เพื่อนำความรุ่งโรจน์มาสู่ประเทศชาติ <laughs> เอาฟังต่อไปครับยิ่งฟังยิ่งหดหู่ครับคือไม่รู้เรื่องอะไรก็พูดไปนะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าไม่ต้องไปสนใจพวกคุณทั้งสองแค่มั่นใจและเข้มแข็งก็พอ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผมสีเงินดูเรียบร้อยและเท่เล่นกีฬาเท่มาก <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า บริสุทธิ์ก็แค่ตรวจร่างกายและU21 ทำไมเธอถูกตัดออกเนี่ยคนนี้เข้ามาถามอย่างมีสติครับเอ๊ะ บริสุทธิ์แค่ตรวจร่างกายแล้วทำไมถูกตัดออกเฉยๆซะอย่างนั้น มันไม่จะตัดออกเฉยๆนะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่หนักและตอนนี้เขากำลังพิจารณาดาบสองอยู่นะดาบแรกก็คือ U21 โดนลิฟแล้วก็ดาบสองกำลังรออยู่คนที่กำลังคอขึ้นเขียงก็คือสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามนั่นเหงียนนะกำลังรออยู่นี่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า U21 ตรวจก็ไม่ผ่านและชิงแชมป์โลกถ้ามาอีกก็คือตั้งใจโกง 100% ทั้งสมาคมและนักกีฬาควรโดน FIVB แบน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าดีกว่าคนอื่นก็อิจฉาช่างมันเถอะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าผมยาวก็น่ารัก และมีความอ่อนหวานแบบผู้หญิงโบราณ น่าจะเป็นแบบนั้น ว่ากันไปแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันรู้สึกสงสารพวกเธอทั้งสองคนนะเพราะคนมันโง่มักเลือกปฏิบัติเสมอขอให้ทำดีต่อไปนะสาวๆ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า จะพิสูจน์ให้ประเทศไทยเห็นเวียดนามพูดและทำ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า เรียกพวกเขามาติดทีมชาติพวกเขาเก่งและแข็งแกร่งมาก พวกเขาไม่มีอะไรต้องกลัว คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสาวเก่งชายไทยอิจฉาทุกคนไปอิจฉามันตรงไหนวะมันสมเพศมากกว่าเว้ยเหงียน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเพราะพวกคุณแข็งแกร่งเกินไปพวกคุณเลยถูก FIVB จับตามองอ้าวไปโทษ FIVB เขาไม่ได้มองเฉพาะประเทศคุณนะเขาหยุมหัวมาหลายประเทศแล้วนะที่เป็นแบบคุณเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า นอกจากนี้คุณควรมีทรงผมเดียวกัน เพื่อป้องกันให้พวกเขาหึงหวง และเล่นตลกสกปรกเพื่อทำร้ายคุณ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไม่มีอะไรที่เรากลัว เพราะนี่ก็คือความจริง พวกเขาเห็นสาวเวียดนามสองคนเล่นวอลเลย์บอลนี้เก่งมากจนแพ้ คิดเรื่องแย่ๆแต่สุดท้ายก็ล้มเหลว เอาไปดูต่อไป ไปฟังคอมเมนต์โง่ๆกันอีก <laughs> ให้เขาตรวจแล้วฉันจะคอยคลอดปกติเพื่อหลีกเลี่ยงการนินทาและภาวะแทรกซ้อน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ฉันคลั่งไคล้บิดเรียนทีมชาติวอลเลย์บอลและดังที่ห้องทีมชาติเวียดนาม U21 มากมากเลยค่ะ ทีมวอลเลย์บอลเวียดนามทั้งสองทีมเลยภูมิใจในตัวพวกเธอมาก โอ้ย พวกคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำร้ายนักกีฬา นักกีฬาไม่อยู่ในสภาวะ ไม่อยู่ในสถานะที่จะไปแข่ง อวยกันแบบนี้ สงสารนักกีฬาจริงๆครับท่านผู้ชม ดูคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่า ชนะตลอดก็ดีอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เวลาใครเก่งกว่าเรา เรารับไม่ได้หรอก คนไทยใจสลาย บอกให้รู้ไว้ ว่าไปนู่น คอมเมนต์ต่อไปนี่มาฟังคอมเมนต์นี้ ไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นทีมวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียมาหลายปี แต่ทำไมพวกเขาถึงแพ้ในแมตช์เดียวให้กับเวียดนาม <laughs> อ้าวชนะแมตช์เดียวยังกับชนะมา100 ปี คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าพ่อแม่ให้กำเนิดพวกคุณในโลกนี้ และมอบชีวิตให้พวกคุณดีที่สุด พรสวรรค์นั่นก็คือโชคดีอันยิ่งใหญ่ แม้จะมีใครใจร้ายและอิจฉาพรสวรรค์ของคุณ คุณก็ยังเป็นที่เชิดหน้าชูตาและก้าวเดินต่อไป ก็มีรูปหัวใจสองดวง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า คุณทั้งสองโปรดไว้ผมยาวเถอะ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ไทยและอินโดนีเซียต่างหวาดกลัวและอิจฉาพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของเขาทั้งสองคน จงมั่นใจในการต่อสู้เพื่อสีสันของเวียดนาม เราเคารพและรักคุณมาก ก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่านักกีฬาเข้าไปอ่านคอมเมนต์ มันจะย้อนแย้งกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ครับ และก็ย้อนแย้งกับสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามด้วยนะ ขณะนี้นายกสมาคมและผู้บริหารต่างๆ ก็กำลังปวดเหตุปวดเสียนเวียนเกล้าว่าเอายังไงว่ากูจะตายตอนไหนวะนี่ FIVB จะเชือดตอนไหนวะนี่ นอนไม่หลับแล้วนะเหงียนต้องไปอ่านดูดีๆนะ ต้องไปฟังข้อมูลที่เป็นจริง อวยมากขนาดนี้มันไปลงที่นักกีฬา เพราะอย่างนั้นทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าเขาแซะเราครับ ก็เลยทำจริงๆแล้วไม่อยากจะไปวุ่นไปวายอะไรหรอกเปลืองสมอง สั้นออกว่าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ